สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กวางจะพาเพื่อนๆมาทำเผือกหุ้มเกราะพร้อมน้ำจิ้มถั่วรสเด็ดนะคะ ทำแบบง่ายๆ ได้เผือกแบบแน่นๆ กรอบนอกนุ่มในอร่อยๆ อยากรู้วิธีทำเป็นยังไง ไปดูกันเลย น่ากิน มาเริ่มเตรียมในส่วนของเนื้อเผือกค่ะ โดยกวางจะปอกเปลือกล้างเผือกให้สะอาดและขูดเป็นเส้นๆไว้ค่ะ ประมาณนี้นะคะ และจะมาเตรียมต่อในส่วนของแป้งสาลีอเนกประสงค์ แป้งข้าวเจ้า แป้งมัน เกลือป่น พริกไทยป่น และน้ำสะอาดค่ะ โดยกวางจะเอาแป้งสาลีอเนกประสงค์เทใส่ชามผสมไว้ค่ะ ตามด้วยแป้งข้าวเจ้า แป้งมัน คนผสมให้เข้ากันสักหน่อยนะคะ และจะใส่เกลือป่นลงไป ตามด้วยพริกไทยป่น คนๆให้เข้ากันเลย ได้แล้วกวางจะพักไว้แบบนี้ก่อนค่ะ เอาเผือกที่ขูดไว้มาใส่อ่างผสมค่ะ ตามด้วยน้ำสะอาด คลุกๆให้น้ำโดนทั่วๆเผือกเลยนะคะ และเอาแป้งที่เราผสมไว้ค่อยๆโรยใส่ลงไปค่ะ สลับกับคลุกผสม ทำให้แป้งติดทั่วๆเลยนะคะ พอแป้งหมดทุกอย่างเข้ากันดีก็ใช้ได้เลยค่ะ และจะเทน้ำสะอาดใส่ถาดไว้ค่ะ และเอาแผ่นฟองเต้าหู้ลงแช่น้ำเลย แช่ทิ้งไว้แบบนี้ให้นิ่มก่อนนะคะ แล้วกวางจะใช้เป็นผ้าขาวบางชุบน้ำปูที่ลังถึงไว้ค่ะ พอแผ่นฟองเต้าหู้นิ่มแล้วก็ใช้ได้เลยนะคะ เอาขึ้นสะเด็ดน้ำแล้ววางไว้บนถาดเลยค่ะ และเอาเผือกที่เตรียมไว้มาวางเรียงค่ะ ได้แล้วจับห่อม้วนไปเลยค่ะ แล้วก็จะพับเก็บปลายสองข้างหรือจะตัดทิ้งก็ได้นะคะ ได้แล้วเอาใส่ลังถึงไว้ค่ะ และทำชิ้นต่อไปได้เลยนะคะ จับแผ่นฟองเต้าหู้พันกิ้งม้วนไปเลยค่ะ พับเก็บปลายทั้งสองข้าง ได้แล้วเอาเรียงใส่ลังถึงไว้ค่ะ ประมาณนี้ และยกขึ้นนึ่งบนน้ำเดือดเลย กวางจะใช้ไฟกลางค่อนไปทางแรง นึ่งที่ 25 นาทีนะคะ ครบเวลาเปิดมาจะได้แบบนี้เลยค่ะ ยกลงจากเตาพักไว้ให้เย็นเลยนะคะ แล้วจะมาทำในส่วนของน้ำจิ้มกันค่ะ โดยใช้น้ำตาลโตนด น้ำส้มสายชู เกลือป่น พริกสดบุบ และถั่วลิสงคั่วบดค่ะ โดยกวางจะน้ำตาลโตนดใส่กระทะไว้ค่ะ ตามด้วยเกลือป่น และน้ำส้มสายชูค่ะ ตั้งไฟคนๆให้น้ำตาลละลายเลย พอน้ำตาลละลายหมด กวางจะปล่อยให้เดือดๆแบบนี้อีก 5 นาทีค่ะ ครบเวลาปิดไฟพักไว้ให้เย็นเลยนะคะ เผือกที่พักไว้เย็นสนิทแล้วก็ใช้ได้เลยค่ะ จะได้แบบนี้เลยนะคะ และจะตัดให้เป็นชิ้นๆไว้ ตัดชิ้นได้ตามที่ต้องการเลยค่ะ ของกวางประมาณนี้นะคะ จากนั้นจะตั้งหม้อใส่น้ำมันพืชไว้ รอน้ำมันร้อนก่อนนะคะ กวางจะเช็คน้ำมันโดยใช้ไม้ปลายแหลมจิ้ม ถ้ามีฟองเดือดๆขึ้นแบบนี้ก็ใช้ได้เลยค่ะ เอาเผือกที่หั่นเตรียมไว้ลงทอดเลย เกลี่ยๆไม่ให้ติดก้นหม้อสักหน่อยค่ะ ทอดให้เหลืองสุกตามที่ต้องการได้เลยนะคะ ของกวางได้แบบนี้เลยค่ะ เอาขึ้นสะเด็ดน้ำมันพักไว้เลยนะคะ ทอดได้ตามปริมาณที่เพื่อนๆต้องการเลยนะคะ จากนั้นก็จะเอาพริกสดบุบใส่ในน้ำตาลที่เย็นสนิทแล้วค่ะ คนๆให้เข้ากัน เท่านี้ก็ใช้ได้เลยค่ะ ตักน้ำจิ้มใส่ถ้วยได้เลย ตามด้วยถั่วลิสงคั่วบด พร้อมเสิร์ฟเลยนะคะ จิ้มน้ำจิ้มได้แบบฉ่ำๆเลย น่ากิน ตัวเผือกแน่นๆ กรอบนอกนุ่มใน น้ำจิ้มก็อร่อยเด็ดเลยนะคะ ยังไงเพื่อนๆลองไปทำกันดูได้นะคะ ขอขอบคุณทุกๆการรับชมค่ะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กวางด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย